เข้าใจเปล่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังเข้าใจเปล่า แล้วมึงอย่าเรื่องมากเข้าใจเปล่ากู มนุษย์หน้าไหนก็ช่าง อยากทดลองใจกูใช่ไหม ว่าถ้ามึงออกมาวันนั้นกูล่อมึงแล้วนะสุรพลธานีกุลนะ มึงจำหน้ากูไว้
ประคองธานีกุลแล้วมึงด้วยบักนายพล 686/26มึงอย่าเรื่องมาก มึงถามพ่อมึงดีๆก่อนนะ มึงเอาเรื่องของกูซะก่อนมึงเอากูขึ้นโรงพักใช่ไหม กูบอกแล้วไงว่าอย่ามีเรื่องกับกูพ่อมึงใช่ไหม อยากเอาเหล็กเก็บไว้เก็บเลยพ่อไม่ได้ว่า มึงถามพ่อมึงก่อนแล้วอัด record ไว้แล้วเขียนไว้ อยากมีเรื่องกับกูใช่ไหม กูบอกแล้วไงกูจบมทมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจริง เข้าใจเปล่าวันไหนก็ได้ แล้วมึงถามกูว่ารู้จักปิยพรธานีเนียมไหม กูตอบว่ารู้จักแค่นั้นแหละ กูว่าจะเถียงมึงแล้ววันนั้นน่ะ เข้าใจเปล่า ถ้ากูจะลอกกูจะลอกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆถ้ากูจะลอกมึงกูก็ล่อได้เข้าใจเปล่าหน้าโรงพักอ่ะ อยู่เฉยๆบนโรงพักเข้าใจเปล่า กูลูกผู้ชายของจริงเว้ยไม่ใช่ลูกกระเทยลูกอีแต๋ว เข้าใจเปล่าวันไหนก็ได้ คอมันขาดแน่นอนเข้าใจเปล่าสุรพลธานีกุล มึงจำไว้ดีๆบักประพจน์ประพัฒน์แล้วเสี่ยวมึงด้วยบักคุย บักเสี่ยวล้อสิบไอตัวเหี้ย